แห้วหมูในนาข้าวนะคะ ใช้ยาตัวไหนดี เห็นพี่ๆหลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมากเลยนะคะวันนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ แห้วหมูเนี่ยมีลักษณะเป็นแบบใบแหลมๆเล็กๆนะคะ มักจะขึ้นเป็นกอกอค่ะ เขาจัดเป็นวัชพืชตระกูลกกนั่นเองค่ะ และสารที่แนะนำให้ใช้นะคะ มีชื่อว่า ทู โฟร์ ดี ค่ะ พิมพ์จะขึ้นชื่อยาไว้ให้นะคะ มันเป็นชื่อสามัญที่หาซื้อได้ทั่วไปเลยค่ะ ทู โฟร์ ดี เนี่ยเขาจะเก่งพวกวัชพืชพวกใบกว้าง แล้วก็ตระกูลกกค่ะ ผักปอดนาเทียนนา ผักบุ้ง กกทราย กกขนาดหนวดปลาดุกพวกนี้เนี่ยเขากำจัดได้ทั้งหมดเลยค่ะ แล้วก็นอกจากในนาข้าวเนี่ยใช้ในไร่อ้อยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ และนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ร้านของพิมพ์มีอยู่นะคะ ก็เลือกใช้กันได้ตามสะดวกเลยค่ะ แล้วก็มีตัวนี้นะคะ อันนี้ทอดอนเขาเป็นตัวยา ทู โฟร์ ดี บวกกับพิคลอแรมด้วยค่ะ จุดแข็งของเขานะคะ ที่เขามีพิคลอแรมก็คือพิคลอแรมเนี่ยเขาเป็นสารที่เก่งพวกวัชพืชกับลำต้นแข็งๆอะค่ะที่ตายยากๆเนี่ยพอเขาบวกเข้าไปกับ ทู โฟร์ ดี เนี่ยอันนี้เนี่ยเอาลงได้ดีเลยค่ะ ตายเรียบแน่นอนค่ะ อัตราใช้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ซีซีนะคะ ต่อน้ำ หกสิบถึงแปดสิบ ลิตรค่ะ ต่อจำนวน หนึ่ง ไร่นั่นเองค่ะ ยังไงก็ลองเลือกใช้กันดูนะคะ